สบายดีจ้ะพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านและเอฟซีทุกๆบอลเดอ้บอบวกสเป็นในประเทศและกันองประเทศเนาะก่อนอ่นกะขอประคุณหลายๆท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาห่วงชมเนาะอันส่งดาวเรื่องสาวลาวคือดาวด้วพี่น้องเดอ้อเมื่อนี้เร่งกับิมาอัปเดตอาการเบาไก่พี่น้องเลยรู้ซึกว่าอาการบกค่อยดีเลยพี่น้องเลย วสิพาไปห้องหมอแต่เพิ่นบอกไปพี่น้องเลยมีแต่ว่ามือแรงเข้าสิภาพเพิ่นไปอันคีนิกก่อนเนาะพาไปคีนิกอันบอนที่เห้าหมักพาลูกไปแล้วพี่น้องเลยอันตอนนี้นะใส่น้าเลยทงหนึ่งทงบังใหญ่พี่น้องเลยทงใหญ่อะไรแหละแต่อาการก็ยังยังเมื่อยแล้วก็แบบยังเมื่อยแห้งยังวินพี่น้องเ้ยเมื่ออื่นว่าเรื่องว่าสิภาพมันไปกดลงถต่หงหมอแต่เศร้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันทำแล้วก็เลยว่าสี่หายใสอัน สีพาเพิ่นไปคลินิกก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าคลินิกเพิ่นกะสิให้ใส่น้ำเกลือบ่หรือบเพิ่นให้ใส่วิตามินเนาะแล้วเรื่องกะสีพาเพิ่นไปก่อนนะน่ะเดี๋ยวมาสิมาอัปเดตอาการเบาไก่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กะข้าแล้วเป็นเวลา4:30นพี่น้องเอ้ยแล้วเรื่องกะน่าจะได้เก็บเครื่องผู้เดียวมื้อนี้กะเบาไก่นอนถ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่ไหวพี่น้องเมื่อยแฮงว่าซั่นเเกมงานหามื้อยแล้วพี่น้องเนาะ หนึ่งกะสีพักพ่อนกะโบเพียงพ่อพี่น้องเอ้ยสองกะสีแบบของมื้เม้าอะไรพี่น้องเอ้ยแบบว่างานเขาเองเนะเาะเขาบบกินกขบโบได้กะจำเป็นพี่น้องเอ้ยเขาก็ต้องผ้ามูมวนเนาะเพราะว่าเป็นงานเขานะตอนนี้ก็นอนลงมาแต่ตลาดเลยพี่นอ้องประมาณนี้นอนอยู่ห่านเลยพี่น้องเอ้ยมีเงยกัน <laughs> เคี้ยวอึมหอยู่พี่น้อง จา,จากที่เคยใช้มาในนอยนึงเคี้ยวอึมลืมอยู่เคี้ยวกว่าตจริงอีกเ้ยแค่เคี้ยวไปอีกเป็นอะไรพี่รักอ,อีต้นนี้เห็นอะไรอาหารแล้วเลยว,ว่าสิาพาเพิ่นไปขีินิกเลยพี่น้องเลยไปคือสิได้ไปหย,ปยดน้ำเกลืออีกะลยพี่น้องอวเมื่อ อันเดี๋ยวนี้อาการเปิดนน่นเนาะทั้งปวดหัวทั้งเมื่อยแล้วก็อยากวิ้นวิ้นยางน้อยหนึ่งก็อยากวิ้นมีอะไรนั่งครัวกินเข่ากับบวเศษปันได้ปะหรือว่ากินยาที่เจ็บปวดบ่เจ็ยปลาบ่ะไม่เหนื่อยนะปวดเจ็บดวยไ่เหนื่อยไปคีนี่ก่อนเนาะเหนื่อยไปทั้งโตเลยหยกแขนหยกขากระเนี้ยไปคีนี่ก่อนเนาะไอ้บอยก็มาได้เมื่อเช้านี่นะต่ถามหาเจ้าอยู่นะ ข่อยอันบ <c ười> ่าตาบ่าวจะไซด์คอยโอ้ยบ่าวไก่ลงหงหมอว่ะข่อยบอกอันลุงบอยอะไรบ่าวไก่ลงหงหมอห่วยแล้วสมมติขักเสรแล้วโอ้ยอื่นสิพาลงหงหมอพี่น้องเอ้ยนอนแหละสลบแหละอา,าอการบ่ค่อยดีเลยพี่น้อนนง,นงเอ้ยยังยังเก็บอยู่กระพ่อนะเลยกระพ่อนะใครแน่ลราพี่น้องยังแต่เป็นวินเป็นเมื่อย มีแต่สิพาลงคินี้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ยตั้งน่อยนี้ปิดห่านแล้วก็สิไปเลยก็ว่าสิบ,บเปิดหา่หานคือว่าใข่แน่แ้วเมื่อเ้านี่เนาะก็เลยลงมาเปิดห่านวะเพราะว่าเพราะว่าเมื่อเงินแล้วพี่น้องเมื่อเงินเลยจัดดองเมื่อเงินลายเลยพี่น้องเลยก็เลยอันลงมาห่านก่อนวะขี้จะเพิ่นเศร้าแลขคงพักผ่อนอยู่เพื่อนก็ซ้ามือเนาะอันซ้ำมือหลังจากแต่งงานมัน่าสองมือนเนาเห็นเนาะ ซองมือหลังจากแต่งงานมานะซาำมือนี่พี่น้องแต่ว่าเขาปิดห้านะก็ะรวมทั้งมือนะก็เกือบสิบมือสิบไปมือนี่แหละประมาณนี้แหละสิบหนึง่งทิศหนึ่งบ่ประมาณเจ็ดมือเนาะเจ็ดเปนมือเนี่ยเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้กิโต้นในพี่น้องเอ้เลาเรื่องก็ดูแลกับรุดสุแต่รูดได้ดูแลได,แดแ้แต่ว่าค่ายแต่อาหารการกินเพิ่นกินได้อยู่กินอาหารก่อนได้อยู่ กอดก็ได้ห้อมก็ได้กอดเนามีการกอดอีอ้ยนะเด็กหายห้องลูกเมาเก็บเพื่องนอนรถน่าสงสารเด้พี่น้องเลยนักหน่วงอันกอดเพิ่นสิเป็นแนวนี้นะหนึ่งกระทุ่มกะคือทุ่มเทแห้งงานร้ายหแหละก็มีแต่ซองพเมียะนะพี่น้องเนาะเห็ดเงี้ยงกับแบบบบแมนวันเห็ดทั้งเมืดดอกแบบว่าคือไปซื้อเครื่องซื้อของก็ต้องเป็นเฮ้าเนนะพี่น้องเนาะแมนบอก ก็ต้องเป็นเฮาอยู่แล้วเลยค่ะซื้อเล็กๆน้อยๆก็ต้องเป็นเฮาใส่น้องกะบ้างเถอะฮวนซลาาก็มีแต่เฮาแล้วก็เมื่อยแล้วก็ทุ่มเทแหงงานลายบรอนอนน้ำมังเถอกลางคืนกับบรอนอนกินกับลร้มือเติมเลยพี่น้องเอ้เพื่อสีฮอดดองกันแล้วก็อยู่เฮือนกันแลนไปแลนมาหมือนสีฮอดมืองานสองหมือนะคะเราเรื่องกับจนนั่งหายพี่น้องเมื่อยเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้

กูเหม่เพิ่นไปห้องมอแต่เพิ่นกระโบไปเ่ยบบนก็ทำแบบนี้ว่ะทำไมถึงทำแบบนี้วะเอียเงยจะเห็นเฮีเยเห็นอะไร่เกเเป็นนั่งเมื่อยพี่น้องเลย สิเหตุอะไรไม่แต่สิพาเพ,พิ่นไปคลินิกก่อนค่ะแพี่น้องตอนนี้ก็สิเก็บเครื่องเลยล <ะ S 1> พี่นอรร้องเอ้ยปิดหานแล้วเฮาก็สิพาเพิ่นไปพี่น้องเมื่อวานนี้คือวัดซีไข,ข่แน่เลยมาปฏิบัติคือว่าสุดลงอีกเลยเมื่อวานไข่หนีเลย,ม,ย,ยมันเมื่อนี้คือเป็นอะไรนีนเน่เป็นของปิดหานแล้วเป็นไม่ต้องเมื่อยมันเมื่อยพี่น้องอ่ะห่างไกลเฮาพักผ่อนบ่เพียงพออลไรนั่นนี่แหละขอโทษด้วยพี่น้องด้วย แเรื่องกับหูซึกกระเพาะขึ้นเก็บเครื่องไม่ลูกล่ะเก้ยเก็บเครื่องไม่ลูกคำแล้วไว่าพอบสบายได้ไหมไม่ ow, น้องมีกับความเมื่อยนนะเรื่องกับ,บ้เบิง,งลูกเนจยากะวั้นจวบริบสูทายคลิปบางคนจะสีโบเฮนเนาะว่เาเรื่องเหตุยังกระเพาะบริษูทายคลิปไปหันมาหนีกะบ,บริษูทายยังเลยนะพี่น้องเอ้ยแบบงานตัวเองเนี่ยแหละบริษูทายยังเลยนะ รู้สึกแต่ว่าเหตุนในมันออกมาดีแล้วก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังมีบอนติอยู่แต่ก็บพเป็นยงังพี่น้องเอ้ยขอบครัวเฮากะยินดีแล้วก็สบายอกสบายใจเฮาก็ดีใจแหละนอนดนะ้สิไปเก็บเครื่องนะไปบึไปบึกโอ้โตาให้ระเบิดลัวแบบนะน โอ้ยนาะผีดหอดเมียแห้งผิดเลยมือเหินแต่สาวหักลงมาป่อาจจะเลืองสีบานเลยโอ้ยเนาะมือแรงก่อนเป็นอะไรไครเหนื่อยใครเหนื่อยละใครอีกเลย หอมเลยกับไข่ไปเศร้าหอมเลยกับเป็ดอืมไปเหนียวหมคนเหนียวไปเหนียวเหนื่อยน้ำคนเนาะพี่น้องเนาะคนกับคนซัมอ้อยเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยนี่นะคุณบอคนซัมอ้อยเนี่ยพี่น้องจะเลยสิยประมาณนี่นอนนอนนอนตืนน่นอะไรปิ้นห้าดาวสิปุ๊บเด้อเมลแอนกันนอนพอักผ่อน มือสีลงยายเคียงกับลูกได้ใช่ไหมนะนอนนะเมื่อบานบัวได้เด็กกุกงเผาเมื่อบากไงถ้าอดบ่ออีแม่แล้วยังเมื่อบัวได้มาพักไห่แม่ให้เพื่อนพักผ่อนตอนยามเพนบัวได้บัวได้เมื่อดอกเมื่อให้เด็กสุดลงอีกวันไดงคนเมื่อบัวได้เป็นบัวได้เมื่อดอกเมื่อข่อยกับให้เมื่อดอกค่ะจนเหลืองพี่น้องจนแหล่ คือกะปินี่มนันี้กำลังไข่แน่แล้วพี่น้องเนาะคือกะปินี่กะปิ้โอ้ยเหมือนก่อนทะลัสายสโลมแห่งกระแห่งก่อนนี้อันนี้ไ,ไข่ใส<ฮ>่เลยวินพี่น้องเอ้ยนอนนั่งอยู่กับลูกเราวินรถเมื่อนี่เมียคือสิไดครับรถแล้วพี่น้องเอ้ยออไปเบิ่งน้องหมีเขาเก็บเครื่องกับพี่นออ้องน่ลูกสาวข่อย ดูเด้ออีหละคอยนะสบายดีปะลุงแน่ลูกหลาสบายดีปลเก็บเกนื่ลลอนโซแม่บ่ปอกายเป็นยังไงปอกายเป็นยังอาการปอดไก่กระสุดลงมีหนองเลยจักเศษอะไร อันที่พาไปห้องหมอข้าเจ้ากับยันขาเจ้าบกวับนหายพะมันคำในแล้วเรื่องพลงมาห้านมือนี้เนาะเดี๋ยวบอกเพื่อนไปห้องหมอเพื่อนกับหไปนั่นนแหละคันเล้เรื่องบมไปกับหไปไม่ต่ดสิพาเพื่อนไปคลินิกก่อนพี่น้องเอ้ยเข้ามาเป็นกําลังใจให้เบาไกาหายไวๆเด้อพี่น้องเด้อเอาเลยพี่น้องพอกันใหม่ิดหนาเด้อพี่น้องเด้อแล้วเรื่องกับสิคอลาไปเก็บเครื่องกับพี่น้องเลยอยู่ดีมีแห้งสุขูสุขเพลนเด้อภัยก็คือกันเนาะคอยสุขภาพแข็งแรงนอนอย่าให้แดงินแสนตื่นให้แดงินล้าน ทำยังทำยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำเมื่อเด้อหักพ่อไกลยุฮะหักพ่อยุเหตุพราไก่เมื่อบ้านบ่เ<ะ>หตุเพราไก่เมื่อบ้านน้ำมองอ่งยุเป็นยังไงกินหอดพอ่อบ่อันนี้ก็แพงพ่อได้พี่น้องเอ้ยสาม,มีแบงน้องแบงแล้พ่อไปอยู่กับหายแอบแม่อยากหาพี่น้องเอ้ย เอาเลยพี่น้องเอ้ยพอกันไม่คิดหนาแหละชิไดไปเก็บเครื่องซอยซ์ซมมีแหละพอกับสบายพอกันไม่คิดหนาด้วยพี่น้องเด้อกลับสบายดี